เอาข้าวกับแกงเขียวหวานค่ะ
ได้ค่ะ
นั่งที่โต๊ะนะคะ
ค่ะตักข้าวเลยมา
โอ้ น่ากินจัง อืม อืม
จ๋า ฮะ เดินจ้องหน้าจ้องตาเนี่ย เคยเห็นไหมเนี่ย
อืมไม่เคยเห็นนะคะ
มานี่สิ มา จะกินข้าวไหม เอาข้าวไหม พูดได้ไหม พูดได้ไหม สงสัยหิวข้าวปะจ๋าตักข้าวให้หน่อยปะ ใส่จานนี้ก็ได้มา นั่งรอก่อนนะ สงสัยจะพลัดหลงมาจากไหนหรือเปล่าเนี่ย ไม่พูดไม่จาเหมือนคนสติไม่ค่อยดีเลย ไปเอาไปเสิร์ฟให้หน่อยไป เอาไข่ไปฟอง
เท่าไหร่คะ
สี่สิบจ้าไม่กินไวจัง
<laughs> หิวข้าวค่ะ
จ้า
จะเอาเหรอ ตกลงหิวหรือ
จ๋า
ฮะ
จ๋ามาดูสิ คนเนี้ย คนบ้าคนเนี้ยตกลง ไม่กินอ่ะห่อกลับ
เขาจะเอาไปให้ใครอ่ะเจ๊
เออนั่นนั่นลุกละลุกละลุกละ
เขาไม่กินหรอ
ตกลงมาขอข้าวกินหรือเอาข้าวไปทำอะไรเนี่ย
นั่นน่ะสิเจ๊
มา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 กินข้าวมา มาเร็วจะกินไหม มามา แต่วันนี้ต้องกินนะ วันนี้อย่าเอากลับนะ เข้าใจไหมเอาตักข้าวไปจ้าตักข้าว หิวไหมเนี่ย ชื่ออะไรอะเราอะ หัวเราะอีกละ มาเดี๋ยวเจ๊แกะแหนมให้ วันนี้ต้องกินที่ร้านนะ อะไรของเขาอ่ะจ๋าเอาข้าวมาให้ มาแปลก กินเยอะๆนะ ข้าวไม่พอไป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 เติมข้าว อะไรอ่ะ อะไรของเธอ
อะไรอะเจ๊
เอาเอาเอาไข่เหรอ พูดก็ไม่พูด พูดได้ไหมเนี่ยเราอ่ะ เออลูกจ๋า เอาอีกแล้วอ่ะ
เอาไปไหน
ไม่กินอีกแล้วอ่ะ เอาไปทำอะไรเนี่ย มาแล้วเหรอคะคุณหนู
ค่ะเอ่อวันนี้ เอ่อเอาอันนี้ก็ได้ค่ะ
กะเพรานะคะ
ค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะ
โอเคได้ค่ะอันนี้ใส่ถุงกลับบ้านใช่ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะ
ใส่ถุงกลับบ้าน
นี่ไงเจ๊
อืม ป้าเคน อ่าโอเคโอเคไปนั่งไป
ค่ะเจ๊
เอาไหนอีกเหรอ แต่วันนี้ต้องกินนะ เข้าใจไหม วันนี้ฉันไม่ให้เอากลับแล้วนะ กินที่ร้านนะ จ๋าตักข้าว
ค่ะ
จานนี้แหละ จับตาดูสิจะกินไหมวันนี้ อุ้ย
เจ๊ห่ออีกแล้ว
กินอีกแล้ว เจ๊ เดี๋ยวเจ๊จะเป็นนักสืบ
เจ๊ไปดูนะ มันเจ๊เจ๊ไปถาม
อองตอง
ค่ะ
ป้าถามหน่อย เมื่อกี้คนบ้ามานั่งเนี่ย หนูไม่กลัวเลยเหรอ
หนูไม่กลัวค่ะพอดีหนูรู้จักเขาอะค่ะ
รู้จัก
คือเขาอะแต่ก่อนที่เขาจะเป็นแบบเนี้ยค่ะเขาเคยเป็นวิศวกรมาก่อน แล้วแบบเขาเก่งมากเลยนะแต่ว่าเหมือนเขาโดนรถชนนะคะชนแล้วหนี
โดนรถ ชนแล้วหนีเหรอ
หัวเขาก็แทกเขาก็เลยแบบเหมือนน่าความทรงจำแบบมันลืมอะค่ะมันหายไป
อ๋อ แล้วเขาอยู่แถวนี้เหรอ
แต่ก่อนเขาอยู่หมู่บ้านถัดไปเองนะคะ
อ่า
ตอนนี้หนูเห็นเขาอยู่กระต๊อบตรงนู้นอะ
ตรงไหนอะ
ตรงตรงนู้นนะคะถ้าถ้าเดินไปอีกนิดอะค่ะ
จ๋า
คะ
ป้าว่านะ เราตามไปดูดีกว่านะ เพราะว่าถ้าอย่างนี้นะ เราช่วยคนนะเราต้องช่วยให้ถูกคนเกิดเอาข้าวเราไปทิ้งทิ้งทิ้งขว้างๆเนี่ย ป้าว่ามันไม่ได้เรื่องนะ
งั้น
อืมข้าวของเราก็ค้าขายเราก็ต้องมีกำไรใช่ไหม
ใช่เจ๊
ป้าไม่เชื่อหรอกว่าเขาจะเอาไปกิน
อืมแล้วเขาจะเอาไปทำอะไรอะ
ก็ไม่รู้ไงไปเป็นเพื่อนป้าด้วย
มาค่ะ
จ้ะ
งั้นเท่าไหร่เหรอคะ
เอ่อ
เท่าไหร่เจ๊
คิดไปสี่สิบแล้วกันจ้ะ
นี่ค่ะ
จ้ะเดี๋ยวเอา อย่าบอกนะ ว่าเอาข้าวเราไปทำปุ๋ยอะจ๋า
อืมหนูหนูก็ไม่รู้เหมือนกันเจ๊ตุ ไม่รู้อ่ะ
ขอบใจนะ เอ้า ตกลงไม่ได้กินเองนะเนี่ยเอามาให้คนอื่นน่ะ
แล้วตัวเองได้กินไหมเนี่ย
เวทนาจริงๆกลับร้านดีกว่าปะไม่รู้ว่าไม่ทิ้งก็ดีแล้ว แม่ค้ามาประเดิม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อนี่คือใครไม่มีเงินคือมาหยิบกินได้เลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ดีจังเลยนะคะ
ช่วยกันค่ะเดี๋ยวนี้คนยากไร้มันเยอะคนไม่มีตังค์ก็เยอะ
ขอข้าว
ก็ถือว่ากำไรแบ่งปันกันไป ค่ะ
ขอให้ขายดีนะครับ
ค่ะ จ๋า อะไรเนี่ย มา ใส่ให้ไป อืมวันหลังมาข้างหน้านะจ๊ะอย่ามาข้างหลัง เจ๊ตกใจหมดเลย เอาข้าวไปด้วยสิ
ได้ค่ะเจ๊
วันนี้ให้ข้าวสองถุงไปแบ่งกันนะ คนเรานะ เวลาเราแบ่งปันเราก็สุขใจนะ กำไรอ่ะค้าขายก็ต้องมีกำไรอยู่แล้วนะ น้ำใจเราก็ต้องมีไว้แบ่งปัน ใช้ความสุข
เจ๊นี่สุดยอดจริงๆค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ขายดีไหมคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดูภายนอกแลเหมือนไม่สมประกอบ บางคนชอบบ้างไม่ชอบมีนักหนา อย่าตัดสินอย่าดูถูกแค่หน้าตา เป็นคนบ้าแต่มีค่ามีน้ำใจ